ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ รถ
สวัสดีคร
สามล้อนะครับรถสามล้อทำเองนะครับ
ับ สวัสดี
วันนี้ก็ปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพื้นไม้นะครับ
สามล้อครับ สามล้อ
พื้นไม้ก็จะมี เป็นม้านั่งนะครับ พนักพิง แล้วก็พื้นนะครับ ตัวพื้น พื้นรถนะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นม้านั่งเหมือนกันนะครับ
อื มอี
ก็วันนี้จะมา
อีเอเอเอ
อ่าบอก ขนาดต่างของรถนะครับ เริ่มจากพื้นนะครับ ตัวพื้นเนี่ยก็ทำไว้ ความยาว ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบ เมตรครึ่งนะครับ เมตรครึ่ง แล้วก็ความกว้างนะครับ ความกว้าง ความกว้างก็ อ่า ประมาณแปดสิบแปดนะครับ แปดสิบแปดเซนนะครับ แปดสิบแปดเซนก็จะทำขึ้นมาเป็น
โอ้ครับอยากขึ้นหนา อยาก
ครับครับ จะทำขึ้นมาเป็นสองชั้นนะครับ สองชั้นก็คือเป็นชั้น ชั้นล่างที่เป็นพื้นรถนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเป็นม้านั่งนะครับ ส่วนที่ยกตรงขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีความยาวประมาณ เดี๋ยววัดวัดวัดดูนะครับ อ่า ประมาณ ประมาณสามสิบเซนนะครับ สูงขึ้นมาประมาณสามสิบเซนนะครับ แล้วก็ทำเป็นม้านั่งกว้างประมาณ เอาน้องพีทขึ้นขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นรถเลยครับ ไปนั่งนั่งนั่งโชว์ครับ นั่งเลย อันนี้ทำเป็นบันไดนะครับ บันไดให้ ให้ขึ้นง่ายๆนะครับ เอานั่งครับ นั่งครับ นั่ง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  นั่งที่ม้านั่งเลยครับ
อืมจีหลังนี่
เอานั่งเลยน้องนั่งเลยครับ นั่งเลย เออตรงนั้นก็ได้เอา นั่งนั่งนั่ง โอเค ก็กำลังดีนะครับ
ขยับ ขยับ
ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะครับ ขนาดกำลังดี
รถบรรทุกคันใหญ่
ยกขึ้นมาสูงตรงนี้นะครับ จากพื้น สูงขึ้นมาสามสิบเซนนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็น มือจับตรงนี้ก็จะสูงประมาณ ประมาณสามสิบ อ่า ประมาณแปดสิบห้าเซนนะครับ
นุ่ม
โดยประมาณนะครับ แปดสิบห้าเซน จาก จากพื้นที่เป็นเคสซีนะครับ ขึ้นมาเหมือน ถึงมือจับตรงนี้นะครับ แปดสิบห้าเซน เอาน้องพีชยืนตรงนี้ครับ ยืนจับตรงนี้ครับ
ยืนจับ
เอายืนเลย ยืนเลย โอ้ ยืนเลย ใช่ ครับ
จับตรงนี้ก็ได้
โอเค เอามาลงครับ ลงรถ ลงรถ ลงรถ
ลงรถลง
ลงรถ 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 ลงที่บันไดเลยครับ ลงที่บันไดเลย โอเค ครับ อันนี้ก็ทำเป็น แป๊บครับ แป๊บเดียว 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 เป็นกรอนนะครับ สำหรับฝาท้าย เอาลงมา
ไม่อยากปิด เอ้ยอยากปิดก็ได้
ใช้โซ่ดึงนะครับ เอาขึ้นมาครับ ขึ้นมา ขึ้นมา มา มา อึ๊บ